สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ แปด เดือนมีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของเชลซีนะครับเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีผลคือเอเวอร์ตันชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ห้านัดหลังสุดของการพบกันระหว่างเชลซีกับทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันทางเจ้าบ้านเชลซีนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ สอง และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเชลซีนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางลิเวอร์พูลผลคือชนะมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเชลซีนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วมาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านของเวสต์บรอมวิชผลคือชนะมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนั้นค่อนข้างดีกว่าผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีมกลับเป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามเพราะว่าทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนั้นดูดีกว่าในวันนี้วันนี้จากการที่เชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันผมเชื่อได้ว่าเชลซีมีดีขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านเชลซีสามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางเอเวอร์ตันได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันต้าคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าทีตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับเปิดสนามซานซีโร่รังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของอตาลันต้าครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของอตาลันต้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ห้านัดหลังสุดของการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานกับทีมเยือนอย่างอตาลันต้าทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับพวกเขาชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านปาม่าผลคือชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอตาลันต้านะครับพวกเขาชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอตาลันต้านะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโตเน่ผลคือชนะมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอตาลันต้านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าคู่นี้นั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียววันนี้จากการที่อินเตอร์มิลานต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันต้าผมยังเชื่อใจทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานมากกว่าขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานสามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางอตาลันต้าได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลาลิก้าสเปนผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลเบติสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลาเบสคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของเรอัลเบติสนะครับเปิดสนามเอสตาเดียเบนิโตบียามารินหลังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของอลาเบสครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสนะครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของอลาเบสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสผลคือเรอัลเบติสบุกมาชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ห้านัดหลังสุดของการพบกันระหว่างเรอัลเบติสกับทีมเยือนอย่างอลาเบสทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสนั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านกาดิสผลคือชนะมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างอลาเบสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอลาเบสนะครับ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ถึง สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างอลาเบสนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่า ผลคือแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดของทีมเยือนอย่างอลาเบสนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าคู่นี้นั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวผมจึงขอมาดูสถิติหกเกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล เบติสนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่เรอัล เบติสต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลาเบสผมเชื่อว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายในคู่นี้ผมจึงขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านเรอัล เบติสนั้นเปิดบ้านเสมอกับทางอลาเบสด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ